สวัสดีครับ วันนี้พามาชิมหมูกระทะและจิ้มจุ่มณร้านคลินิกบุฟเฟ่หมูกระทะดนตรีสด อยู่ภายในซอยรามอินทรา 117 เขตคลองสามวา เข้าไปในซอยนี้จะเจอถนนเจริญพัฒนาครับ ร้านจะอยู่ใกล้หมู่บ้าน เอื้ออาทรมีนบุรี เขตคลองสามวา กรุงเทพ <laughs> อยากให้ลองตามรอยมาชิมกันจริงๆครับ บุฟเฟ่หมูกระทะ 199 บาทต่อท่าน บุฟเฟ่จิ้มจุ่ม 199 บาทต่อท่าน เช่นกันครับ ถ้าสั่งหมูกระทะแล้วเพิ่มเตาจิ้มจุ่ม ก็เพิ่มเงินเพียง 59 บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าสั่งจิ้มจุ่มเป็นชุด ชุดละ 129 บาทต่อท่านครับ วัตถุดิบมีทั้งหมูซีฟู้ดแต่ไม่มีเนื้อครับ มีชุดผักของทานเล่นอาหารสำเร็จรูป ส้มตำเนี่ยลูกค้าสามารถตำเองได้ครับ ขนมขนมหวาน ผลไม้ตามฤดูกาลน้ำอัดลม ร้านเปิดทุกวันนะครับ ในเวลา 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลย ทุกวันเลยนะครับ และก็มีดนตรีสดทุกคืนด้วยดนตรีสดมีทุกคืนเลยนะครับ ในเวลา 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม ขอย้ำกันอีกทีครับถึงวัตถุดิบต่างๆ ที่มีหลากหลายเลย <laughs> ก็มีทั้งหมู ซีฟู้ดแต่ไม่มีเนื้อครับ ไม่มีเนื้อ มีชุดผักของทานเล่นอาหารสำเร็จรูป ส้มตำเนี่ยลูกค้าสามารถตำเองได้ครับ ขนมขนมหวาน ผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ มากมายครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดสุกี้ครับ และอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว เมื่อสำรวจทั่วร้านแล้วว่าเขามีอะไรบ้าง ทีนี้ก็ได้เวลาปรุงความอร่อยครับ บุฟเฟ่หมูกระทะ 199 บาทต่อท่านถูกมาก ๆ เลย <laughs> บุฟเฟ่จิ้มจุ่มก็ 199 บาทต่อท่านครับ แต่ถ้าสั่งหมูกระทะแล้วต้องการเพิ่มเตาจิ้มจุ่มด้วย ก็เพิ่มเงินเพียง 59 บาทเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าสั่งจิ้มจุ่มอย่างเดียวที่เป็นแบบชุดนะครับ จิ้มจุ่มที่เป็นแบบชุดก็คิดราคา 129 บาทต่อท่านครับ ร้านเปิดทุกวันในเวลาเย็นๆครับตอนเย็น 4 โมงเย็นยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลย นั่งยาวๆเลยครับ เป็นร้านแนวชิลๆมีดนตรีสดและมีสั่ง Delivery ถึงบ้านถึงออฟฟิศด้วยครับ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0926846662 เลขสวยมาก <laughs> ณร้านคลินิกบุฟเฟ่หมูกระทะดนตรีสด อยู่ภายในซอยรามอินทรา 117 ครับ บุฟเฟ่หมูกระทะครับ 199 บาทต่อท่าน บุฟเฟ่จิ้มจุ่มก็ 199 บาทต่อท่าน ถ้าสั่งหมูกระทะแล้วยังไม่จุใจ สั่งเพิ่มเตาที่เป็นเตาแบบจิ้มจุ่มนะครับ อีกหนึ่งเตา เพิ่มเงินเพียง 59 บาทครับ แต่ถ้าสั่งจิ้มจุ่มแบบเป็นชุดๆเลยนะครับ เป็นแบบชุดๆ ก็เพิ่ม 129 บาทต่อท่านครับ สอบถามเพิ่มเติมโทรเลย 092-684-6662 เบอร์เลขสวยมาก เมื่อกี้หมูกระทะครับ ทีนี้มาจัดจิ้มจุ่มกันบ้าง บุฟเฟ่จิ้มจุ่ม 199 บาทต่อท่าน แต่ถ้าสั่งจิ้มจุ่มเป็นชุดๆนะครับ ที่ไม่ใช่แบบบุฟเฟ่สั่งเป็นชุดๆเนี่ยก็ 129 บาทต่อท่านเอง อิ่มไม่อั้นนั่งได้ไม่จำกัดเวลา เปิดมาให้อิ่มอร่อยกันได้ทุกวันครับ ในเวลา 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน และมีบริการเดลิเวอรี่จากทางร้านโดยตรงเลยครับ อยากให้ลองตามรอยมาชิม ร้านคลินิกบุฟเฟ่หมูกระทะดนตรีสด อยู่ภายในซอยรามอินทรา 117 โทรเลยนำบัตรนาว หมายเลข 092-684-6662 เลขสวยมาก <laughs> ร้านคลินิกบุฟเฟ่หมูกระทะดนตรีสด ภายในซอยรามอินทรา 117 ไปที่ถนนเจริญพัฒนานั่นแหละครับ เปิดร้านมาให้อร่อยลืมอิ่มกันได้ทุกวันเลยนะครับ ทุกวันเลย เวลา 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน มีบริการส่งเดลิเวอรี่จากทางร้าน เป็นร้านนั่งชิวๆครับ มีดนตรีสดให้ฟังทุกคืนโต๊ะนั่งมากมาย มีที่จอดรถด้วยครับ ร้านคลินิกบุฟเฟ่หมูกระทะดนตรีสด มีทั้งหมูกระทะและจิ้มจุ่มครับ คุณผู้ชมขอแนะนำน้ำจิ้มสุกี้ครับ ว้าวแซ่บๆน่าทานมาก <laughs> และต่อมาจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วอันนี้ก็แซ่บครับ ชอบแบบไหนก็จัดไป น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดประจำร้านเลยล่ะ นอกจากมีหมูกระทะและจิ้มจุ่มแล้ว เขายังมียำต่างๆ อาหารสำเร็จ ขนมของทานเล่น ผลไม้ตามฤดูกาลขนมหวาน นี่แค่บางส่วนนะครับ ยังมีอีกเยอะส้มตำแซ่บมากลูกค้าตำเองได้ ถ่ายทำรีวิวเสร็จแล้วหิวอีกอยากไปทานอีกครับ นี่แค่บางส่วนนะครับ ทางร้านเขายังมีอีกเยอะ อยากให้ลองตามรอยไปชิม <laughs> แหม ทานกันอร่อยเลยครับ <laughs> สอบถามเพิ่มเติมหมายเลขโทร 092-684-6662 โทรได้เลยนะบัดนาว ว้าว มีดนตรีสดด้วยครับ มีทุกคืนเลยครับ นักร้องก็สามารถร้องได้หลากหลายแนวเพลง เริ่มร้องในเวลา 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม เป็นร้านนั่งชิลครับ อาหารมีหลากหลายมากมาย ถ้ามาจากปากซอยรามอินทรา 117 เข้ามา 5 กิโลเมตรที่ถนนเจริญพัฒนา ร้านอยู่ซ้ายมือตรงนี้ แต่ถ้ามาจากแยกสุเหร่าคลอง 1 ครับ พอเข้ามาถึงถนนเจริญพัฒนา ร้านอยู่ขวามือตรงนี้ครับ มีที่จอดรถกว้างขวาง ร้านตั้งอยู่ในเขตพื้นที่คลองสามวา กรุงเทพ อาหารจานเดียวก็มีครับ เริ่มต้นราคา 40 บาทขึ้นไปเท่านั้นเอง ดูแผนที่ใน Google Map ก็ได้ครับ หาง่าย และมีเพจ Facebook ร้านติดตามกันได้ ขอบพระคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ